สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลานจอดรถสนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือฝุ่นเยอะมาก นี่ และนี่คือกระเป๋าของแบมเอง 2ใบใหญ่ไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอไปขึ้นเครื่องไปเช็คอินก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงแบมจะมาอัปเดตทีหลังค่ะ
พอเราเช็คอินนะคะ ก็มีเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องมาส่งนะคะ แล้วก็ก่อนเราเข้า gate เนี่ยก็ถ่ายรูปไปหนึ่งกลุ่มเลยจ้า ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะไปส่งถึงสุวรรณภูมิไปเลย พอถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องเข้าไปใน gate เนี่ย ก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ เผื่อเวลาไว้เนาะ ก่อนที่เราจะเข้า gate หรือว่าขึ้นเครื่องก็ตามนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเรามีเหตุฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะได้แก้ไขสถานการณ์ทันเนาะ อันนี้เราก็นั่งรอเวลาเข้าไปในเกตนะคะ ก็คือคนเยอะมากๆเลย ถึงเวลาที่เราต้องเดินเข้าไปในเกตแล้ว bye bye เชียงใหม่ นี่เราก็นั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอไปสุวรรณภูมิกัน ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วเราก็รีบเดินไปเอากระเป๋ากันเลยจ้า ได้กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไปเช็คอินก่อน แต่ว่าคิดไปคิดมา flight ของแบมคือ สองทุ่มสิบ นะคะ เราก็เลยว่าจะไปหาอะไรรองท้องกันก่อนจ้า การบินคนเดียวก็ไม่ได้น่ากลัวนะ แต่ว่ามันจะเหงานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆเนาะ เราบินคนเดียวอย่างนี้ ก็ bye bye ล่ำลาพ่อแม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาเช็คอินใน gate แล้วนะคะ ก็กำลังเดินไปเข้า gate นี่เลย คนเยอะมาก
ตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวเลย เพราะว่ามาเผื่อเวลาเนาะ ก็ถือว่า ประสบการณ์ใหม่ เพราะว่าไม่เคยเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ บรรยากาศคือฝุ่นมาก ก็จะคนเยอะอยู่นะ ก็นั่งรอ เหงาๆรออย่างเดียวเลยจ้า
ระหว่างทางนะคะ เขาก็จะมีให้เราดูแผนที่นะว่าจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงสิงคโปร์เนี่ยใช้ระยะทางเท่าไหร่และเมื่อไหร่จะถึงนั่นเอง ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องนะคะ เครื่องออกก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติเลย คือสบายสุดๆไปเลย อันนี้เครื่องก็กำลังจะออกตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนแบมต้องบอกว่าจังหวะเนี้ยรีบมาก รีบถ่าย gate ไว้เลยว่าเราอะได้ gate ที่เท่าไหร่ แต่แบมก็ได้เป็น gate A10 นะคะ เพราะว่าเครื่อง delay นะคะ แบมกลัวเช็คอินไม่ทันนะคะ เราก็เลยรีบพุ่งเข้าไปเลยค่ะ และระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะได้ใบนี้มากรอกข้อมูลนะคะ ถึงที่ออสเตรเลียเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังลงเครื่องนะคะ ตรงไปที่จุดยื่นพาสปอร์ตนั่นเองเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ พอถึงเคาน์เตอร์เราก็ยื่นพาสปอร์ตกับใบนั้นให้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปรอกระเป๋ากันค่ะ ดูให้ถูก gate นะคะทุกคน มาถึงเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ พาน้องหมามาดมกระเป๋านั่นเองเพื่อที่ว่าเขาเนี่ยอยากรู้ว่าเราพกอะไรมาบ้าง ข้าวสารอาหารแห้งบางทีถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องพกมาก็ได้จ้า เพราะว่าถ้าน้องหมาดมเนี่ยเราอาจจะได้เปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกทีนึง พอมาถึงสนามบินเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขึ้น train หรือแท็กซี่หรือว่ามีรถรับส่งที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปในเมืองได้เลยค่ะ แต่แบมต้องบอกก่อนว่าถ้าขึ้น train เนี่ยเราต้องซื้อบัตร Gold Card ก่อนนะคะ ซึ่งหน้าตาบัตรจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาซื้อที่สนามบินได้เลยก่อนขึ้นรถไฟนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราอยู่ค่ะ และแบมต้องบอกเลยว่าการขึ้น train เข้าไปในเมืองเนี่ยคือสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาไปมากๆเลยค่ะ มาถึงนะคะ สถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนั่งรอรถไฟแล้วดูชื่อสถานีข้างบนได้เลยว่าเราจะไปจุดไหนค่ะ ระหว่างทางนะคะแบมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะ เรามาเจอกันอีกทีตอนเราไปเรียนกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็แบมมารอเวลาเรียนนะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยไปสอบวัดระดับภาษามา เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในคลาสเนี่ยคือเขาจะมีการสอบวัดระดับภาษาว่าเราจะอยู่ระดับภาษา ที่เท่าไหร่แบบไหนนะคะ ซึ่งของแบมเนี่ยได้อยู่ในคลาส Elementary นะคะ ก็คือเป็นคลาสระดับ 2 นะ เท่าที่แบมดูก็คือถ้าขึ้นไปอีกก็จะเป็น Pre Intermediate แล้วก็ Intermediate นะคะ ก็วันนี้จะแบมนะคะจะพาทัวร์โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียน QAT นั่นเองค่ะ ว่าระยะทางหรือระหว่างการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ห้องเรียนเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปดูกันเลยค่ะ ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นสถานีคิงจอร์จนะคะ เราก็เดินตรงไปเลย ระหว่างทางของเราเนี่ย ก็จะมีป้ายรถบัสนะคะ แล้วก็มีร้านค้าต่างๆ คือสะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางไปโรงเรียน QAT นะคะ ก็จะผ่านไฟแดงประมาณ 2 ไฟแดงนะคะ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็จะขึ้นเนินนิดนึงนะคะ ก็ใกล้ถึงโรงเรียนกันแล้ว ตึกของเราเนี่ยจะอยู่ขวามือ จะมีเลขที่ 333 คือชัดเจนมาก เลขใหญ่มากเลยค่ะ ระหว่างทางขึ้นไปเรียนนะคะ นี่ก็คือห้อง reception นะคะ ติดต่อสอบถามโรงเรียน QAT ได้เลย ระหว่างทางขึ้นไปเนี่ยจะตึกชั้นของเราเนี่ยจะมีชั้น 3 ชั้น 4 และชั้น 5 ที่เป็นชั้นเรียนสามารถดูตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็น reception ของ QAT นะคะ เอาไว้เพื่อติดต่อสอบถามคอร์สเรียน หรือเราอยากเรียนอะไรดี เริ่มต้นจากตรงไหนดี เราก็สามารถมาติดต่อสอบถามตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็คือบริเวณภายในรอบๆของโรงเรียน QAT ของเรานะคะ และที่ไม่ต้องกังวลก็คือการติดต่อสอบถาม reception ของเราเนี่ยมีคนไทยนะคะ ให้คำปรึกษาได้ดีมากน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ภาษาก็สามารถลองมาสอบถามพี่ๆได้เลย บริเวณนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณห้องข้างล่างห้องนั่งเล่นค่ะ ก็คือจะมีตู้เย็นนะคะ ไมโครเวฟนะคะ หรือมีตู้กดน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราค่ะ เพราะว่าระหว่างเรียนเนี่ยเราสามารถห่อข้าวมากินได้ด้วยค่ะ มุมนี้ก็คือจะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เพื่อเอาไว้รีแลกซ์หลังการเรียนหรือการมารอเรียนก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องข้างล่างนะคะ ก็คือตอนที่มาวันแรกเนี่ยก็คือมาปฐมนิเทศห้องนี้เลย แล้วก็สอบห้องนี้เลยนะคะ ก่อนขึ้นว่าเราเนี่ยจะได้ไปอยู่คลาสไหนนั่นเอง พอมาถึงเนี่ยเราก็ขึ้นมาชั้น 4 ก็คือจะเป็นห้องของการเรียน childcare นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการดูแลเด็ก นะคะ ซึ่งโรงเรียน QAT เนี่ยนักเรียนเยอะมาก ของเราเนี่ยจะมีเรียนตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ ก็คือ morning กับ evening นะคะ แต่ละคอร์สเรียนนะคะ จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ หลักสูตรคนละหลักสูตรนะคะ ก็คืออันเนี้ยห้องเรียนกว้างขวางมากนะคะ ก็คือสะดวกสบายสุดๆ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีต่างชาติหรือชาวเอเชียลากหน้าหมายตาหลายประเทศนะคะ ที่สามารถมาเขาเรียกว่าอะไร ฝึกการสื่อสารของเรา มีเพื่อนต่างชาติมากขึ้นนะคะ ก็คือแบมว่าโอเคนะ เพราะว่าเราจะได้ฝึกภาษาของเราไปด้วยนะคะ ต่อไปมาถึงห้องเรียนของบาริสต้านะคะ ก็คือการทำกาแฟ การเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟ หรือใครที่สนใจอยากเรียนบาริสต้านะคะ ต่อสายอาชีพ หรือว่าเราเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเราได้เลย ก็สามารถมาสอบถามได้เลย เพราะว่าแต่ละคอร์สเนี่ยก็จะใช้คะแนน IELTS ต่างกันไปนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยน่าเรียนมาก แล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยมีทั้ง childcare บาริสต้า cookery นะคะ แต่ว่าแบมไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าเขากำลังเรียนกันอยู่นะคะ ในห้องเรียนหรือห้องปฏิบัตินั่นเอง มาถึงห้องเรียนของแบมกันบ้างนะคะ ห้องเรียนของแบมจะอยู่ชั้น 3 นะคะ ก็จะมีประมาณ 4-5 ห้องแล้วแต่คลาสไป บรรยากาศในห้องเรียนของแบมอาจจะดูน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนที่เขามาก่อนเนี่ย เขาก็อัพไป Pre Intermediate เรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลาสของแบมนะคะ ก็จะเรียนการพูด การฟัง การอ่าน การเขียนเป็นหลักนะคะ เพื่อให้แน่น grammar มากขึ้น ก่อนที่จะอัพขึ้นไปคลาสต่อๆไปนะคะ แล้วซึ่ง teacher นามิสอนดีมากๆ คลาสของแบมเนี่ยจะมี2 teacher นะคะ จันทร์อังคารจะเป็น teacher นามิ ส่วนพุธพฤหัสจะเป็นอีก teacher คนหนึ่งค่ะ ระหว่างเรียนแบมก็เอาภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ของแบมเนี่ยก็คือจะจดตาม teacher หรือพูดตาม teacher หรือจดเวลาที่พูดตามเวลาที่เราจดอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้ฝึกของเราไปด้วยเนาะ เพราะว่าของแบมเนี่ยเป็นคนอ่านออกเขียนได้บ้าง แต่ว่าบางทีเราไม่รู้จะโต้ตอบยังไง ระหว่างเบรกเนี่ยแบมก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศหนาวมาก บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าระหว่างเราเรียนก็อาจจะหนาวนิดนึง พอเราขึ้นมาเรียนต่ออะค่ะ teacher ก็จะมีการเล่นเกมนะคะ ก็คือแบมก็เพิ่งมารู้จักกาหู ก็คือจากโรงเรียนนี้เลย เพราะว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นการฝึกตอบคำถามนะคะ เป็นเกมให้เล่นให้เราได้ฝึกใช้ความคิดว่าที่เราเรียนมาเมื่อกี้ คือเราเข้าใจไหมนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่แบมเลิกเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ของแบมลืมบอกว่าแบมเรียนเป็นคลาส evening นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่4โมงแล้วก็เลิก3ทุ่มนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีพักเบรก30 นาทีตั้งแต่6โมงครึ่งจนถึง1ทุ่มนะคะ คือตอนนี้ก็กำลังเลิกแล้วกำลังจะไปขึ้นบัสกันนะคะ ก็การเรียนการสอนโอเคนะคะ เพราะว่าคลาสตอนเย็นก็คือจะมีนักเรียนเยอะเหมือนกันค่ะ เป็นประมาณห้องห้องนึงก็เกือบ10 15ถึง20 กว่าคนนะคะ ก็มีคนไทยอยู่บ้าง แต่น้อยน่าจะไปเยอะตรงช่วงคลาสเช้านะคะ ก็ตอนนี้กำลังไปขึ้นบัสกันไว้ยังไงแบมฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.